นะคะไปกับ
เดิมทีนี่มณีแดงจะมีคิวเจอกับ จอนนี่ลูกมหานาคนะครับพอดีจอนนี่ไปชกที่มหาชนะชัยนี่เจ็บมาครับก็เลยถอน ก็เลยเอาคู่ชกของจอนนี่มาแทนครับ ก็ธันวาเล็กนี่แหละ ในเกมยกแรกครับ มณีแดงนี่การบำรุงไม่ต้องห่วงครับ นี่ นักท่องอวกาศอีกคนหนึ่งครับใกล้ฤดูมาแล้ว ใกล้จะถึงฤดูบั้งไฟแล้ว มณีแดงบอกว่าต้องหาทุนครับเพื่อไปกำครับ ต้อนรับท่านนายกบุญมีจันศิลาด้วยนะครับจากหนองไผ่นะครับ
รับทราบนะคะคุณรุ่งคะ3แผ่นป้ายทะเบียนนี่ตอนนี้ท่านสทองค์นี่บอกแจ้งมาบอกด่วนเลย
พักยกนี่ย้ำเลยนะพักยก ต้องบอกว่าเก่าเก๋าเกมด้วยกันทั้งคู่ครับไม่มีแข้งขวามาครับ
โอ้ลูกเสือวันนี้ก็มาสังเกตการณ์นะวันนี้ลูกเสือนะ
มณีแดงครับ
ยกที่หนึ่งครับ
ลูกเสือนี่ก็มีคิวเจอกับเพชรภูเงินครับวันที่3ที่อาจสามารถครับ ถ่ายทอดกลางวันสดๆครับวันนั้นก็โปรโมเตอร์กำนันลือสอนแดนเปรมชัยครับ ชกกลางวันครับวันที่3มีนานะครับ ยกที่1นะครับอาจารย์ทศพัฒน์ก็พยายามเร่งนะครับ แดงนี่รุ่นน้องครับมณีแดงน้ำเงินนี่รุ่นพี่ธันวาเล็ก ลูกสุรธรรมหรือว่าธันวาเล็กชายมินบุรีนะครับ
เสือใหญ่เลย
ยกที่2ครับ
ต้อนรับท่านผู้ช่วยนรินทร์สำเภาด้วยนะครับทีมงานเพชรนรินทร์นายแพทย์วีรชนนะ
ฝั่งแดงนี่รุ่นน้อง40 ปีครับส่วนน้ำเงินนี่ 48แก่อ่อนกัน8
ครับ
ปีครับ
ไม่ใช่ปัญหา หัวใจเรามีมวยไทยเหมือนกัน
ลูกนิมิตชก สัปดาห์ที่แล้วนี่แก่อ่อนกัน19 ปีครับ <laughs> นี่แค่8ครับ ก็ถือว่าหนทางมวยครับดูว่าสภาพร่างกายอายุอานามครับ 60,000 ครับนี่พยายามชวนทะเลาะครับมณีแดง
ยกที่สองครับยกที่สองครับ โอ้พิธีการคู่ย้อนยุคมณีแดงธันวาเล็ก โอ้โหสะเทือนเวทีสันติชัยเลยเนี่ย
มณีแดงนี่บอกว่าถ้าเป็นบั้งไฟครับการฟิตซ้อมไฟนี้ครับได้นอนหลายคืน
จวดเลยใช่ไหม
นอนพักหลายคืนครับ ไม่ใช่บั้งไฟสดครับ หน้าตาจ้องเขม็งครับรุ่นพี่ครับธันวาเล็กชายมินบุรีครับ นี่มีเจ้าเมษาวันนี้มาติวเข้มครับบินตรงมาจากเวียดนามครับเมษา
มาลุ้นมาเชียร์
ขวัญใจผู้ช่วยอ้อนครับ
มาลุ้นมาเชียร์ มีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นทั้งคู่นะคะไม่ว่าจะเป็นมณีแดงหรือธันวาเล็กนะตอนนี้ ต้องวัดพละกำลังกันละค่ะใจนี่มันเกินร้อยทั้งคู่อยู่แล้วล่ะ60,000ยกที่สอง
ลูกเสืออย่าเดินบ่อยครับลูกเสือเดี๋ยวโดนวางยา
มีคิวเยอะอยู่ช่วงนี้มีคิวเยอะอยู่
ดูสายตามันแล้วมันน่าจะโดนแล้วล่ะ มีคิวที่จะชกวันที่3เนี่ย
16 มีนาด้วยฝั่งอุบล <laughs> งานเข้างานงอกเยอะ
โอ้แข้งขวามานีแดงเอาเสียบขวาคืนครับธันวา
เอา 60,000ไปกลับครับพี่น้อง
พยายามไล่แขนครับนี่จะหักไม่เอาเสียบขวาโอ้ ตึงตึงแล้
อะไรเกิดขึ้น พ่อแพทย์
วครับ
โอ้
ตึงตึงแล้ว
โอ้โห
โอ้ยถ้ากำนี่สบายครับผู้ใดไล่นี่ก็ลำบาก นี่เกมยกที่3นะครับครึ่งทาง แดงไอ้เพชรนินจาครับจังหวะฝีมือนี่ต้องยกให้เขานะครับ ส่วนขาลุยครับต้นเพชรนายแพทย์วีรชน เจ้านี้นี่ ชนไม่ยั้งครับชวนทะเลาะตลอดนะครับ ดูว่าเดินแล้วจะทำอะไรได้ไหมครับ ส่วนเพชรนินจาก็ตั้งรับจับทางครับมวยฝีมือ IQ 108ครับ ซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเมฆดำมวยไทยครับที่ บ้านผักแพรว ส่วนน้ำเงินซ้อมอยู่กับนักบินเปรมชัย นี่ก็ต่างคนต่างเคยผ่านช่องเจ็ดสีมาแล้วครับเคยชกมวยรอบปูนเสือครับ ทั้งคู่ครับ ถีบด้วยซ้ายครับเพชรนินจาพอสุทธิพจน์ครับแหมวันนี้ท่านรองพจน์ก็มาครับ ลูกหลานจากบ้านน้ำคำตำบลหนองบัวโดยแท้ครับ เป็นลูกครึ่งครับเพชรนินจา ครึ่งศรีสะเกษกับโคราชครับ ว่าที่ร้อยตรีประวิตรศิลาคำครับผู้ชี้ขาดครับ
ดูซ้ายครับขวาหลุดไปครับต้นเพชรข้างขวามาเพชรนินจา อย่าโดนอย่าหลวมครับเป็นประเภทหลักเหลี่ยมไอเกลครับคู่นี้ ทีซ้ายคอยโต้คืนครับทางด้านของต้นเพชร โอ้ โยนเข่าขวาและแข้งขวาครับทางด้านของ เพชรนินจา
ทางด้านต้นเพชรนี่มองหน้าเลยครับเดี๋ยวโดนครับ จะหนีใต้กี่น้ำประมาณนี้ครับตัดล่างยังไม่ลงครับทางด้านเพชรนินจา ทางด้านต้นเพชรนี่เริ่มจะรู้ทันครับ นี่แทงก็ไม่ค่อยถนัด ว่าที่ประวิตรศิลาคำต้องแยกมาสู้กันกลางเวทีครับ ช่วงนี้นะครับสับศอกขวาครับรายการมุกภูทรนี่ก็เยอะครับนี่บอกว่าฟันเข้ามาครับทางด้านต้นเพชร ชนแล้วฟันคืนครับแม่เดี๋ยวได้เห็นดีครับเอ็นไปปลายครับเป็นยังไง เพราะว่าเจ้าเพชรนินจาเนี่ยเพิ่งจะกลับมาหายใจได้หนึ่งไฟแล้วพี่แดงนะ
อันนี้ไฟที่สองครับดูว่า สภาพร่างกายครับท้ายๆเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะจากด้านของอาจจะเป็นเอาจับแล้วคอได้เนี่ยด้วยซ้าย ดูว่าเข่าในครับเริ่มจะเห็นแล้วเอาขวามา
เอา ตลาดหลักทรัพย์นี่เริ่มจากหงายมือเลยครับตอนนี้
จินตลาครับจินตลา
พอออกคลิปนี้ยังไงก็เช็คกระเป๋าให้ดีนะน้องชายนะ รุ่งภูทรประกบทีไรนี่
เปลี่ยนแผนด้วยรู้เปลี่ยนแผนด้วยเปลี่ยนแผนด้วย
กินทั้งคน รุ่งภูทรประกบทีไรกินทั้งผู้ประกบนะ
ไอเราเปลี่ยนแผนด้วยรู้เปลี่ยนแผนด้วย ยกที่สี่ครับ ดูว่าเขาเริ่มจะเห็นแล้วเขา ของในเริ่มจะมาแล้ว นี่ทางต้นเพชรครับถือว่าเขาอาชีพแล้วเริ่มจับเริ่มก่อนแล้ว มาแล้วของแล้วนี่เขาอาชีพครับเต้นด้วยซ้าย โชว์ความแข็งแกร่งเลย นี่ทางด้านของ ตามอยู่หรือเปล่าทางด้านของเพชรนินจาซ้ายโอ้ศอกซ้ายมาเต้นเอาซ้ายมาหาแล้วขวา
เอาแล้วชนแล้วชนแล้ว
โอ้ มาแล้วขยับแล้วซ้าย ซ้ายเอาชี้แล้วตลาดหุ้นแล้วน้องดาโพ โอ้
เอาแล้วเข้าร่องแล้วตอนนี้เข้าร่องแล้ว
ซ้ายขวาแล้วจินตลาขยับแล้วก็เป็นชุดเป็นชุดครับโอ้
เอาแล้วตี88เป็นยังไงตี88สทบอลกันทราดง
เอาของซ้าย ขวาเตะไปเอาของกระหมุนกันซ้ายแม่ลูกขยันลูกจับก็หากันซ้ายเพชรนินจา
ต้องบอกว่าเป็นเกมนอกกับในครับ ศอกซ้ายครับเพชรนินจา ยังเหนียวครับต้นเพชรของ
เมื่อแพ้ไปสองแล้ว3 4 5 6โอ้ย7โอ้ยเอา
เอาแล้วผู้กองวุฒิชัยนี่ชูแล้วตอนนี้
เโอ้ยนอกไม่สนชนแล้ว ต้นเพชรขยับลูกเอาซ้าย โอ้
เอาแล้วปั่นป่วนไปหมดแล้วสถานการณ์ตอนนี้ครับตลาดหลักทรัพย์ครับ
ว่าได้ว่าแล้วฉันได้ก็ต้องฉันครับแต่จากนี้ซ้ายเพชรนินจา นอกไม่สนชนแล้วซ้ายซ้าย มาเริ่มจับเริ่มคล้องเอาซ้ายยังเข้าซ้ายคืน ขวาไปต้นเพชรซ้ายต้นเพชร โอ้
เอาแล้วแฟนๆหน่อยวาลินเป็นยังไงสักหน่อยวาลิน รองวิทยาพลศักดิ์เอาดักซ้ายซ้าย
โอ้ โอ้ ใครพลาดเอาดอกครับ เหยียดขาแล้วก็จับด้วยซ้ายครับเพชรนินจาโอ้ มาดูว่าครับเริ่มออกแรงครับเรี่ยวแรงครับ
ศอกเดียวไม่เหลียวแลครับแฟนๆเอาพ่อแพทย์ด่วนเลยพ่อแพทย์
ไฟที่สองไม่เป็นไรปล่อยเป็นหน้าที่ของแพทย์ปล่อยเป็นหน้าที่ของแพทย์สนาม พี่เลี้ยงไม่ต้องครับปล่อยเป็นหน้าแพทย์ครับปล่อยเป็นหน้าที่ของแพทย์สนามครับ โอเคครับโอเคครับไม่เป็นไรครับ
โอ้จบอันสี่ครับแฟนๆ โอ้ ราคานี้ข้ามแล้วนะ พลิกล็อกนะครับถล่มทลาย